อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วม
ดอกเป็นไง ไปหารถเที่ยวเล่นมาบ้านพ่อสวกหำ
ลำเรื่องต่อก่อนหรือลำย่อนะครับ
ชีวิตผมขั้นเป็นบ่อเบาแก่งบอกความเป็นมาเอาพันแพงว่าเป็นเมียป่วยตายจะโดนแล้ว ผู้ขาซื้อจานมันเมียซื้อพันแพง เดี๋ยวนี้เมียตายจากแล้วไป15 ปีแล้ว แต่ข้าวไม่ชีวิตอยู่พี่น้องเอ้ยเมียบ่เคยทำบุญจักเทื่อบาตรก็บ่เคยใส่จักเทื่อ เข้าวัดกับประตูตัวหนึ่ง เข้าสองฝั่นแต่ว่ากลับออกมาจากวัดของเต็มกะตา
คนก็เจ้าเขามาบ่ได้มันฮ้อน
ตายไป15 ปีบ่เคยมาบอกเลขจักเทื่อเมียก็ได้จะไม่ไปอยู่ไสจะไม่ตกนรกหรือขึ้นสวรรค์
บอกว่านี่ล่ะ บอกว่านี่ล่ะวดเอา
เดี๋ยวนี้ตัดสินใจว่าสิบวชแล้ว เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้เมีย อย่างบ่ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลแม้เราบ่ดีหม่องนึงเราก็ดีหม่องนึงอยู่ มื้อนี้ว่าสิมาบวชอยู่วัดบ้านเขาสารนี่ล่ะ ทองสัพพี่ปีโยอยู่นี่ล่ะ 2-3 มื้อแล้วสิเข้าสู่ลมกสาวพัด สิห่มผ้าเหลืองแล้ว คิดฮอดเมียก็คิดฮอดแต่สิตัดใจสิบวชแล้วสิห่มผ้าเหลืองแล้ว
อันพรนาเจริญมา สีก็ปีคิดหอดพี่ สามีอาแต่เขาสิเล่าพังอยู่วานไร
สาธุสาธุไปน้ำกันนะครับเด้อ
แม้นสิยังหรือบ่นอกผัวนางแต่ขาดก่อน ผัวนางเอ้ยหรือเจ้าเอาไปสอนนอนเคียงก็ผู้ใด เดี๋ยวนี้จิตใจคอย เพชรอันยังบ่ อยู่ ทานบ่เห็นหน้าสู่ จันทร์จอน้องกะส่วนตาย ใช่อยู่ในโลกนี้บ่คิดว่าสิเอาไป ค่ะขอบคุณหลายๆนะคุณพ่อเด้อ ค่ะโอ้ยเจอกันอยู่แมวเป่าว่าฉันบ่เคยไปแท้เทือ ขอบคุณหลายๆเด้ออีพ่อเด้อเด้อพี่เด้อค่ะ ค่ะได้จัดให้นะคะ หอดใจเราก็เลยลืมเลยล่ะลืมไปแต่ก็ได้ ขอข้าเอาเปียบน้ำปลาอยู่ จันทร์เจ้าน้องก็ส่วนตาย ใช่อยู่ในโลกนี้ก็คิดว่าสิเอาไป ขอหักผัวคนเดียว แม่นว่าเอาไป เลย จงคิดเห็นใจคอย ความแรงมาล้นโอยคิดอยากค แต่ผัว ไอ้จานมันจะไปยังจะไปกราบตากแดดอยู่นั่น
เมาแดดอาจารย์มันก็ได้
เงาในสวงห่วงแต่อาย จะตายกิน อยู่บ่ น้ำ อยู่บ่ น้ำ พี่น้อง ตั้งแต่ก่อนฉันสื่อพระเทพ กรรมของนางมาถึงกับเราตายมีบานจานคู่มันเป็นผัวนางแต่ชาติก่อนร้อนมากเกิดชาตินี้นางจำได้ไม่บ่ลืม
สัพพีติโยวินัสสันตุมา
ได้ยินข่าวว่า ไอ้จานมาบวชอยู่วัดของบ้านเขาสารว่าสัน
ภวะอภิวาทนาสีลิสนิจัง
เสียง
วังอภิวา
คุ้นเคย แต่ว่าเป็นเสียงข้างข้างย่านย่านกันหน่อย
สัพเพสัตตาสัพพะทั้งปวง
เอาแม่นยังมีสัตว์ยังแดงมาเนี่ยอาจารย์เจ้าไปนั่งองค์ยังเพชรกูสูอยู่หันมานี่
ไปเจอน้ำมันจะไหนมาจับมือถึงแขนก่อน
พี่ จารย์ไปเอาตีก่อน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆเลยค่ะเด้อ
ขึ้นไปเป็นร้อยล้านเลย
ครับเป็นแฟนของคุณ
ค่ะ
โอโลเปเลมาจากท่าใดมาจับมือจับใหม่เป็นแสบเป็นสาว
แม่นภาพร
โอ้ย
รักนวลสงวนตัวสะตัว
พี่จารย์ ทำทาบ่หูจักเมียเก่าเลยพอ
มาตีหลวดกวดเพี้ยนผู้เฒ่าผู้โอ
เมียเก่าได้ดิพี่จารย์เมีย
เมียเก่าจะได้เมียก็ตายไปแล้ว
เอาเมียแต่ชาติปางก่อนไหมพี่จารย์
หาว่าหาว่าท่านบ่ปล่อยลูกเจ้าของปานนั้น ล้านหนึ่งที่มีคนหนึ่งหั่นละ
ก็มีจันทจรผู้เดียวนี่ล่ะที่จำชาติได้จำฮอดไอ้มันจำพี่จานมันได้เมื่อสุหมองนะพี่จาน
ที่จำศาสตร์ได้ แต่ศาสตร์ก่อนชื่อว่าจังได
ตั้งแต่ก่อนฉันนั่นสื่อพันแห้งกรรมของนางมาถึงกับเราไต่หนีบานจานคู่มันเป็นผัวนางแต่ชาติก่อนร้อนมาเกิดชาตินี้จันทจรน้องห่วงว่าลืมพี่จาน
มันสิบ่ เป็นแนวอื่นไปแล้วว่าจังว่าจังซี่เอาจังซี่ซะ
เอาจังไรพี่จาน
อยู่ซื่อๆก็เขามากวนในวัดข่อยสิบวชแล้วสิบวชหาลูกหาเมียข่อย เจ้าอายุจักปีแล้วอ้วนกูรู้
อย่ามาบวชอย่ามาบวชอายุ17 ปีมาซื้อเอากันโลด
เอาเว้ยใส่สุดขาวได้นี่ใส่สุดขาวได้นี่
ก็ยังว่า17 ปีเกิดชาติใหม่17เข้าใจบ่อาจารย์
17อันนี้70 ปีไหม
โอ้
มันคนละรุ่นกัน
พี่จาน70จันทจร17ออกวันนี้ค่ะ มาซื้อเอากันโลดมา
กันว่าจำซาได้ซื้อพันแพงเกิดมาเป็นจันทจรจำมองไหนได้นะเอาผู้กับแต่น่ะหน้าผู้ใดนี่
หน้าไม่ใช่เตียง
เอา
หน้าไม่ใช่เตียง
แล้วก็ผมมองผู้ใดตกปีนะ
ไอ้จานมันละโต๊ะกดสีทางอยู่ผาสลมคียน
สร้างว่าจะจำได้บ่จำยังได้แน่
จำหอนห้อยปานดำอยู่มองหันได้ไหมพี่จาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว่ามันเปล่าปะนั่น
แม่นอี
เอาจังซี่ซะสิบ่ทันเชื่อกันเจ้าว่าเจ้าจำซาได้ เจ้าตายไปเจ้าไปพ่ออีหยังเนี่ยตกนรกลุกใหม่หรือขึ้นสวรรค์บอกมาให้ฟังดู
ฟังได้พี่จานจันทจรสิเบาให้ฟัง
ว่ามา
พอมองไปเห็นหน้า ผัวของนางแต่ตา โกน มาเป็นตาอ่อนซ้อนบ่าวพี่ชายแก่แล้ว หนังเนื้อกันเที่ยวยา
มาหลบหน้าหลบตามันก็เหี่ยวตัว80 70 ปี
70ก็บอกว่า70เลย นางข้ามไปตามไหว ใช่เอ่ยใช่จำนองได้บ่ หรือพี่บ่คิดพอว่านางน้องแม่นผู้ใด แต่นักไปจากอายความสบายหน่อยนึงบ่มีแล้ว ยมพระบาทเอาสู่ของ พ่อน้องแม่นแก่ลง
บอกเป็นตาลีโต
นักลงบนเป็นไฟกุมสุมกายจนใส่เปลือยเอิงลงบ่อน้ำหอนกาแกงแจลง
มันถูกมันลำบากปานนั้นดี
ป่านนั้นละพี่จาน เป็นพ่อบุญของอายทำบุญให้เผยแผ่ อุทิศสายานามถึงเขาหอดมีนะ จังในมองพี่อายมาเกิดเป็นมนุษย์แสนที่จันทจรคิดห่วงอานิ่งน้ำอาย จังได้กายผู้เขาขัน ผู้เขาตานเอ้ยหลอดปากปองพี่เอ้ย ย้อนว่าคิดหอดอาย ขั้นผัวเขา เก่าอีนาง พี่จานเอ้ย
แปลว่าบุญกุศลไปเฮ็ดไปให้เจ้าอุทิศให้เจ้าเจ้าได้รับอยู่แม่นบ่
ได้รับมือโดยอานิสงส์โดยการกินการทานของพี่จานมัน
การทำบุญมันดีเป็นจังซี่ตัวกัน
ได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหาพันแท่งแต่ชาติก่อนตกนรกบกใหม่จำได้เมื่อพี่จาน เกิดมาชาตินี้ กันนำหาไอจานมันคือเก่าแม่นไอสิเฒ่า70 ปีจันทจรกับตีดอกซื้อไปเอากันเลยเนาะพี่จานเนาะ
ละพ่อแต่เหลียวเห็นหน้า ฟังคำเบ้าคำจาสั่งมาคือน้องเมียเก่า ผู้ที่เคยกล่าวว่าเขากี่ก่อนมา น้อยหน้าตามินว่าจันทจรสะอ่อนเสียงนางจาว่ามาส่งคอย ซอยไว้หน้าเหลียวบังหูบังตา เหลียวบังแขนบังขาเหลียวบังท้องอุ้งพุง กะพันเพลงน้องเมียเก่า ฟังเสียงนอกกะว่าว นางน้องจังแม่นงาม นี่น้อง เอาละคอยเสื้อเจ้าแล้ว
เอาผู้นี้สับจากผลงานเพลงนะคะและก็น้องๆให้ทีมงานเขียนตัวด้วยกันเออช่วงสุดท้ายของแม่